ในบ้านตายอย่างเงี้ยแล้วปรากฏมันถูกจริงๆอาจารย์โอเคยดูนะถึงจุดนั้นน่ะถามว่าเมื่อหลายปีก่อนน่ะสมัยก่อน
อืม คือไพ่มันฟ้องเลยอะ
อืมอืม
ว่าจะมีงานศพ
อืม
ว่าจะมีคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว จากไป
อืมอืมอืม
เออ คนนั้นนะเขาเป็นผู้หญิงอายุมากแล้วเขาก็นึกว่าสามีเขา แต่ว่าคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวจริงๆก็คือลูกเขยเขาที่เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว
อืม
เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเจอใครแม่นเท่าโอ้เลย
อ่า
จากนั้นเขาก็ติดหนึบโอ้มากเลยพาโอ้ไปเลี้ยงตอนนั้นไปกับท็อปด้วยไปเลี้ยงฟูจิเลี้ยงเอ็มเคแบบ อย่างดี ตอนนี้เขา คงจะอายุมากแล้วอะอายุมากจนแบบ
เดินไม่ไหว
คงจะป่วยคงจะอะไรแล้วหายไป
เดินไม่ไหวแล้ว
หายไปแล้ว อืม
กดแชร์ออกไป นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามอย่างที่เล่าให้ฟังอะนะ
เมื่อก่อนเขาจะมาบ้านเราบ่อยเนอะ แต่เดี๋ยวนี้เขาหายไปเพราะว่าครั้งล่าสุดเขามาเขาบอกว่าเขาป่วยเป็นโรคลำไส้อักเสบ
ใช่โรคลำไส้เนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนไงนะ
ปวดท้อง
อย่าง
แล้วเขาก็ดูอารมณ์เครียดๆด้วยนะ
อืม
อารมณ์ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
คงจะแก่มากแล้วจริงๆอ่ะ
ยิ่งคนยิ่งอายุมากต้องยิ่งหัดทำสมาธิให้มากนะเพราะว่า
ค่ะ
มันกลัวกลัวโรครุมเร้าแล้วกลัวอะไรรู้ไหมกลัวความตายเนี่ยเป็นเหตุที่น่ากลัวที่สุด อืม
ขอบคุณมากนะคะลูกศิษย์ ชื่ออะไรนะ อาจารย์เพิ่งตื่นมาอาจารย์ก็
เบลอกำลังเบลอ
แบบ
เอามา
<laughs> ชื่ออะไรนะ ออสตินเออชื่อออสชื่อออส
อ่ะ
นักเรียนนอกนะคะ
เข้ามาได้เร็ว 99.99 เร็ว